สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงรายเดือน กันยายน 2567 กันนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรักค่ะ วันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะสำรับเดียวเลยในการทำนาย โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษค่ะ อลิสดูแบบไทยนะคะ แบบไทยการงานการเงินความรักภาพรวมนะเดี๋ยวอีกคลิปนึงอลิสจะแยกแบบความรักให้เดียวๆเลยนะคะสำหรับคนโสดนะคะอลิสขอ 5 ใบแรกก่อนนะคะ ชาวเมษ ไพ่ใบแรกค่ะ โอ้เป็น Queen of Cups ค่ะ ความสุขสมหวังในด้านความรัก โอ้10 ถ้วย ความสมหวังอีกแล้ว โอ้แล้ว The Sun นะคะ ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับขึ้นมา The High Priestess ค่ะ แล้วก็เป็นไพ่ 5 ไม้เท้านะคะ การงานที่มีอุปสรรคอยู่บ้าง โอเค เรามาเริ่มกันตั้งแต่ไพ่ใบแรกเลยนะ ไพ่ใบแรกเนี่ยคือ Queen of Cups คือคนที่มีความสุขกับชีวิตรักนะแล้วมันเน้นน่ะตามมาด้วย 10 ถ้วยนะเพื่อนๆนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วง เดี๋ยวนะอลิสขอดูวันที่ก่อน 21 21 22 วันที่ 21 กันยายนนะคะ ดาวปัตตนิดาวคู่ครองของคุณนะจะเข้ามาเล็งลัคนาราศีเมษพอดีเลย ช่วงนั้นสำหรับคนโสดบางคนนะคะ มีเกณฑ์ได้พบคู่เนี่ย10 ถ้วยมันขึ้นมานะ หรือว่าคนที่มีคู่อยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้วเนี่ย คุณจะได้รับแบบการเอ็นดูเอาอกเอาใจเนี่ยแบบ Queen of Cups นะคะ จากคู่ของคุณมากขึ้นก็ได้นะ แล้ว 10 ถ้วยอย่างที่บอกขึ้นมาความสุขสมหวังในชีวิตทุกๆด้านเลยนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับด้านเนื้อคู่แล้วก็คู่ครองถ้าคนโสดกำลังรอคอยเนื้อคู่อยู่นะ แต่อลิสขอบอกเฉพาะบางคนนะคะ เพราะอันนี้อลิสเปิดภาพรวมทั้งลัคนาราศีนะไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะคะ พื้นฐานดวงของแต่ละคนมันแตกต่างกันไปนะ แต่ว่าคุณมีไพ่โอ้โห ที่ดีที่สุดของสำรับขึ้นมา The Sun เนี่ยมันปังทุกด้านเลยนะ การงานการเงินแล้วก็ความรักเป็นไพ่ของคนดวงเฮงก็ได้นะคะ เป็นไพ่ของคนมีลาภการเจริญรุ่งเรืองในชีวิตเนี่ย แล้วยิ่งตอนนี้ดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในเรือนที่2นะเพื่อนๆ เรือนเกี่ยวกับการเงินนะคะอลิสดูนะ อันนี้ลัคนาราศีเมษนะคะ เรือนที่2เนี่ยเป็นเรือนการเงิน ซึ่งดาวที่ดีมากๆนะคะ ดาวพฤหัสกำลัง อยู่ในเรือนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะปังอะนะเกี่ยวกับการเงิน The Sun ขึ้นมา แล้วเมื่อกี้อย่างที่อลิสบอก วันที่เดี๋ยวนะ 21 อลิสลืมวันอีกแล้ว 21 กันยายนเนี่ยดาวศุกร์นะคะ จะมาเล็งลัคนาราศีคุณ ถ้าดาวปัตตนิมาเล็งลัคนาราศีของคุณเมื่อไหร่ ช่วงนั้นคนโสดนะมีเกณฑ์ได้พบคู่ หรือว่าคุณจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมากยิ่งขึ้นก็ได้เนี่ย แล้ว The High Priestess มันขึ้นมานะคะ คือคนที่มีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม หรือว่าการได้รับการเอาอกเอาใจจากคู่มีเสน่ห์กับเพศชาย หรือว่าเพศหญิงก็ได้นะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยคุณจะแบบดูดีอ่ะดูมีสง่าราศีนะคะ ดึงดูดเพศตรงข้ามมา แล้วไพ่ ใบสุดท้าย 5 ไม้เท้าขึ้นมา 5 ไม้เท้าเนี่ยมันเป็นอุปสรรคทางด้านการงาน การทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่ามีใครมาพูดลับหลังคุณอย่างนี้ก็ได้ทำให้คุณหงุดหงิดใจเล่นนะคะ ส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นในที่ทำงานนะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ แต่อลิสเชื่อว่าผ่านไปได้นะ โดยเฉพาะยิ่งเป็นชาวเมษอ่ะ คุณเป็นชาวธาตุไฟนะ แล้วคุณได้ The Sun มา แสงสว่างมา อะไรที่มันมืดมน อะไรที่มันคลุมเครือ อะไรที่มันชัดไม่ชัดเจนนะคะ มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ย The Sun มา แสงสว่างเนี่ย มันจะปัดเป่าออกไปได้ แล้วเป็นไพ่อย่างที่อลิสบอก คนดวงเฮงค่ะ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ใครที่พูดลับหลัง ทำให้คุณหงุดหงิดใจเล่นนะ ส่วนใหญ่มันคือมีบุคคลที่ 2 3 4 5 นะเพื่อนๆนะคะ แต่ว่า The Sun ขึ้นมานะ โอเค อลิสขออีก 5 ใบนะคะ ให้กับชาวเมษ โอ้ มีการพบรักจริงๆนะคะ 6 ถ้วยขึ้นมาเพื่อนๆนะ ไพ่ Temperance การเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆ ไพ่ 10 ดาบค่ะ จุดจบอะไรบางอย่าง Queen ถือเหรียญ โอ้ ไพ่การเงินก็ขึ้นมานะคะ แล้วก็ไพ่ 6 ดาบการหลุดพ้นออกมาจากอุปสรรค โอเค เรามาดูกันตั้งแต่ไพ่ใบแรกก่อน 6 ถ้วย มีเกณฑ์ได้พบรักอย่างที่บอกเลย ชาวเมษบางคนที่กำลังโสดอยู่นะ เข้ามาแบบเซอร์ไพรส์นะคะ 6 ถ้วย ส่วนใหญ่เขาบอกเป็นรักต่างวัยนะ คนเข้ามาต้องเด็กกว่า อลิสรู้สึกว่าไม่ได้จำเป็นเลยนะ แต่เข้ามาแล้วทำให้คุณแบบมีชีวิตชีวาขึ้นนะ แบบ The Sun ไพ่ใบเนี้ยเพื่อนๆนะคะ แสงสว่างทำให้คุณแบบกระชุ่มกระชวยหัวใจก็ได้นะคะ แล้วไพ่ใบนี้จะบอกเป็นแฟนเก่ากลับมาได้นะ สำหรับชาวเมษบางคนที่กำลังรอแฟนเก่ากลับมาอยู่ แต่ว่า มันคือความหมายหนึ่งเท่านั้นแหละเพื่อนๆ แต่ energy ที่ขึ้นมาเนี่ย อลิสรู้สึกว่ามันไม่ใช่แฟนเก่าอะ ถ้าใช่จริงๆ 10 ดาบมันจะไม่ขึ้น 10 ดาบเนี่ยมันคือการจบ ส่วนใหญ่มันคือจุดจบความสัมพันธ์นะ ที่มันเป็น toxic ความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่การผิดหวังการทะเลาะกันอย่างรุนแรง หรือว่าปัญหาที่มันสะสมกันน่ะ อย่างเป็นเวลานานมากๆ แล้วมันไม่ได้รับการแก้ไข อลิสขออนุญาตอ่านตามไพ่เลยสำหรับชาวเมษบางคนนะ มีเกณฑ์ได้จบหรือบางคนจบไปแล้ว แล้วคุณมีโอกาสเนี่ยเริ่มต้นความรักครั้งใหม่เนี่ยแบบเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์นะคะ แล้วเป็นความรักดีด้วยนะเพื่อนๆ เพราะ The Sun เนี่ยมันขึ้นมานะ แล้วยิ่งมีไพ่ Temperance เนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการเปลี่ยนงาน การเปลี่ยนถิ่นที่อยู่ การเปลี่ยนครอบครัว เปลี่ยนแฟน เปลี่ยนความสัมพันธ์ เปลี่ยนเพื่อน มันต้องเป็นอะไรใหญ่ๆอ่ะเพื่อนๆ แล้วขึ้นมาข้างใต้เนี่ย 10 ถ้วย คือการที่คุณเปลี่ยนในครั้งนี้อ่ะทำให้คุณสุขมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นนะ เนี่ย หรือว่าการที่คุณหลุดออกมาจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic มากๆ แบบ 10 ดาบอะทำให้คุณแบบมันอึดอัดมากๆในความสัมพันธ์น่ะ แล้วคุณน่ะได้ Queen ถือถ้วยขึ้นมา คือคนที่มีความสุขกับชีวิต ชิลๆ สบายๆนะคะ relax ขึ้น แล้วเนี่ยยิ่งคุณได้อย่างที่บอกพอ The Sun มาใบเดียวนะ ไพ่ทุกอย่างที่ขึ้นมานะ มันจะส่วนใหญ่นะคะ ตามสถิติที่อลิสจับอะ มันจะปังทุกๆด้านเลยนะคะ เพื่อนๆ โอเค หรือว่า จริงๆไม่จำเป็นต้องจบก็ได้นะสำหรับเพื่อนๆบางคนจะบอกว่ามันต้องจบทุกคู่เหรอคะไม่นะ10ดาบคือจบความบาดหมางกันนะคะแล้วจับมือกันเนี่ย6ดาบมันขึ้นมานะคะจับมือผ่านพ้นอุปสรรคเนี่ยลงเรือไปด้วยกันนะคะผ่านพ้นแล้วคุณมีความสุขกับชีวิตของคุณมากขึ้นก็ได้นะแบบไม่ทะเลาะกันอย่างแต่ก่อนแล้วเพราะว่าเนี่ย6ควีนถือถ้วยมันขึ้นมานะคะโอเคไพ่ Temperance สำหรับชาวเมษใครที่กำลังรองานอยู่นะอุปสรรคทางด้านการงานอลิสเห็นว่ามันขึ้นมารองานใหม่เปลี่ยนงานใหม่เปลี่ยนถิ่นที่อยู่ก็ได้นะคะ Temperance ส่วนใหญ่เนี่ยคุณจะได้นะประสบความสำเร็จนะคะ10ดาบโอเคอลิสพูดไปแล้วแล้ว Queen ถือเหรียญ Queen ถือเหรียญเนี่ยคุณจะแบบดูดีอ่ะดูดีมีรสนิยมขึ้นก็ได้หรือว่ามีฐานะการเงินที่ดีขึ้นดูดีแบบไหนโอ้แล้วขึ้นมาข้างใต้เนี่ยThe High Priestess เลยนะคือคุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดกับเพศตรงข้ามมากยิ่งขึ้นอย่างที่อลิสบอกเวลาที่ดาวปัตตานีดาวคู่ครองมันเล็งลัคนาราศีตัวเองนะคือดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะเจอคู่ครองได้นะ6ดาบเนี่ยมันคือการหลุดพ้นออกมาจากอะไรบางอย่างเป็นวิบากกรรมความทุกข์ได้ทุกๆเรื่องเลยนะความทุกข์ในจิตใจก็ได้ความที่คุณแบบเบื่อเซ็งหงุดหงิดนะคะไม่มีแรงไม่มีพลังกายพลังใจพลังชีวิตเนี่ย6ดาบคุณจะหลุดพ้นออกมาแล้วแสงสว่างมันขึ้นมาเนี่ยทำให้คุณนะอย่างที่บอกเลยมันจะมีชีวิตชีวามี passion มีแรงบันดาลใจในการทำอะไรบางอย่างนะคะหรือว่าหลุดออกจากความสัมพันธ์เนี่ยนะสำหรับคนที่มันไปต่อไม่ได้จริงๆเนี่ยมันสะสมมาความทุกข์มันมากซะเหลือเกิน10ดาบมันคือ ending อะเพื่อนๆไพ่การจบนะแล้วคุณหลุดพ้นออกมาโอ้โหเจอกับสุขสุขสุขแล้วก็สุขไพ่ความสุขขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะหรือปัญหาความสัมพันธ์กับเพื่อนๆร่วมงานก็ได้นะเพื่อนๆนะอุปสรรคทางด้านการงานเนี่ยคุณหลุดพ้นมันออกมานะโอเคอลิสขอ3ใบสุดท้ายให้กับชาวเมษนะคะ แล้วถือเหรียญเด็กถือเหรียญมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆนะ Justice เกี่ยวกับด้านการงานแล้วไพ่ Chariot นะคะเกี่ยวกับด้านต่างประเทศเด่นมากนะ เด็กถือเหรียญมีเหรียญขึ้นมานะมีควีนถือเหรียญกับเด็กถือเหรียญ คุณมีเกณฑ์นะได้ค้นพบลู่ทางอะไรใหม่ๆถ้าใครที่ต้องการทำกิจการอะไรเล็กๆเป็นของเราเองธุรกิจส่วนตัวนะคะหรือใครที่ต้องการค้าขายเนี่ยมันเด่นมากนะเพื่อนๆที่ดินนะถ้าใครรอคอยมานานการขายที่ดินขายบ้านขายอสังหาริมทรัพย์ขายอะไรที่มันใหญ่ๆเนี่ยคุณมีเกณฑ์ได้นะเพราะว่าเด็กถือเหรียญนะคะขึ้นมาหรือว่าดวงการเงินของคุณนะจะดีมากยิ่งขึ้นก็ได้เด็กถือเหรียญเนี่ยเป็นคนที่สุขสบายนะเกี่ยวกับด้านการเงินนะคะไพ่ใบที่2ขึ้นมา Justice เกี่ยวกับด้านการงานอย่างที่อลิสบอกเลยนะใครรอคอยการเปลี่ยนงานอยู่นะหรือว่ารอคอยการตอบรับจากงานที่คุณกำลังสมัครไว้โดยเฉพาะ ด้านต่างประเทศพอ Chariot ขึ้นมาโอ้โหโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยนะคะ Chariot เนี่ยด้านต่างประเทศปังสุดๆ เด่นสุดๆ เพื่อนๆ ใครต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างถิ่นต่างแดนกำลังริเริ่มอยู่นะกำลังคิดกำลังมีแผนนะคะในอนาคตมันจะไม่เปลี่ยนแบบโอ้โหพลิกแบบหน้ามือเป็นหลังมือภายในวันสองวันนะเพื่อนๆ มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะไพ่ใบนี้หรือว่างานไหนอ่ะที่มีชาวต่างชาติมาเกี่ยวข้อง การใช้ภาษาอื่นๆก็ได้มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จไพ่ Chariot ขึ้นมาคือชัยชนะน่ะคือการที่ทูตอ่ะควบม้าศึกออกไปต้องอาศัยความอดทนมุ่งมั่นในการต่อสู้ถามว่าชนะไหมส่วนใหญ่ควบม้าศึกออกไปแล้วอ่ะต้องได้ชัยชนะกลับมานะคะ Chariot นะหรือว่าโอ้โหจริงๆอลิสขอพูดอีกในหนึ่งก็ได้เพราะว่าพอดีว่าไพ่6ถ้วยนะการพบรักแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเนี่ยแล้วมีไพ่ Temperance มันขึ้นมาสำหรับชาวเมษบางคนมีเกณฑ์ได้คนต่างชาตินะ Chariot เนี่ยเด่นมากนะคะคนต่างชาติอายุไม่ได้ต่างกันเยอะมากเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงเป็นคนแบบพิถีพิถันกับทุกๆเรื่องเลยเป็นคนพูดน้อยนะคะเป็นไพ่ประจำชาวลัคนาราศีกรกฎอะแต่คนเข้ามานะเพื่อนๆไม่ได้จำเป็นต้องเป็นคนกรกฎนะคะเดี๋ยวเนี่ยพออลิสบอกอันนี้เป็นกรกฎนะอันนี้เป็นตุลเนี่ยเพื่อนๆจะตั้งตารอคอยแต่ไม่ได้จำเป็นเป็นแค่คนบุคลิกอุปนิสัยคล้ายๆกันเนี่ยโลกส่วนตัวสูงทั้งคู่เลยนะคะเป็นคนจริงจังกับหน้าที่การงานส่วนใหญ่เป็นคนต่อสู้ฝ่าฟันกับชีวิตนะทำอะไรก็ต้องทำให้ประสบความสำเร็จมีความฉลาดนะคะฉลาดพูดฉลาดคิดมากๆโอเคอลิสขอสรุปอย่างนี้นะคะทางด้านการงานของชาวเมษโอ้โหไพ่การงานเนี่ย ถึงจะมีอุปสรรคอยู่บ้างเพราะว่ามี5ไม้เท้าขึ้นมานะคะแต่ถามว่าคุณผ่านพ้นไปได้ไหม Justice มันขึ้นมาผ่านพ้นไปได้แล้วยิ่งมี The Sun ขึ้นมาอีกนะส่วนไพ่เหรียญนะการเงินขึ้นมามี2ใบนะแต่เป็นโอ้โห2ใบที่ปังมากนะคะ Queen ถือเหรียญกับเด็กถือเหรียญขึ้นมานะโอกาสลู่ทางใหม่ๆช่องทางการหาเงินเด่นมากๆถ้าใครต้องการทำธุรกิจอะไรเป็นของเราเองหรือว่าได้คู่เปก็ได้นะ Queen ถือเหรียญขึ้นมานะคะโอกาสประสบความสำเร็จสูงยิ่งตอนนี้อย่างที่อลิสบอกมีดาวพระพฤหัสเนี่ยอยู่ในเรือนการเงินของคุณเป็นเรือนที่ปังมากๆเลยแล้ว The Sun ขึ้นมาไพ่ใบนี้ขึ้นมาใบเดียวนะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันจะเฮงหมดเพื่อนๆส่วนไพ่ความรักโอ้โหอันนี้เด่นสุดๆนะคะไพ่ความรักขึ้นมาเนี่ยสำหรับคนโสดบางคนนะคุณมีเกณฑ์ได้พบคู่เนี่ยพอเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์มากๆมีจะบอกเป็นแฟนเก่าก็ได้นะสำหรับชาวเมษที่กำลังรอคอยแฟนเก่าอยู่นะคะเข้ามาทำให้คุณเนี่ยสุขกายสบายใจเพราะมี10ถ้วยขึ้นมานะแล้วก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะหรือว่าไม่จำเป็นต้องเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะแต่เป็นคนที่พิถีพิถันกับการใช้ชีวิตเป็นคนที่ฉลาดมากๆเนี่ยแบบ Chariot ขึ้นมาแล้วยิ่ง Justice ขึ้นมาอีกนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนเพราะไพ่ใบนี้ Major มันเด่นมากๆ Temperance ทุกๆเรื่องเลยนะการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ แล้วสำหรับคนบางคนอลิสขออนุญาตอ่าน มีเกณฑ์ได้จบความสัมพันธ์ ปัญหาที่มันคาราคาซังสะสมกันเป็นเวลานานสำหรับบางคนอาจจะมีการจบกันไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ เพราะว่า 10 ดาบมันขึ้นมา ถามว่าคุณหลุดออกมาจากความทุกข์นั้นไหมหู 6 ดาบมันขึ้นมาเด่นมากๆ คุณได้หลุดพ้นนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้หลุด แต่คุณมีเกณฑ์ได้หลุดนะคะ 6 ดาบมันขึ้นมาเด่น แล้วคุณมีความสุขกับชีวิตของคุณเองมากยิ่งขึ้นควีนถือถ้วยเนี่ยมันขึ้นมาแล้วยิ่ง The Sun นะคะมันขึ้นมาอีกการเปลี่ยนแปลงเนี่ยขึ้นมาอีกชาวลัคนาราศีเมษช่วงปลายๆกันยานะ คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามมากยิ่งขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่านี่ The High Priestess นะแล้วก็ควีนถือเหรียญเนี่ยเป็นคนที่ดูดีนะเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามนะโอเค วันนี้จบแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ขอให้เพื่อนๆสมหวังกับทุกๆเรื่องเลยเอาอย่างนี้การงานการเงินแล้วก็ความรักโดยเฉพาะคนโสดที่กำลังรอคอยคู่อยู่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ